เจ้า เขาบอกว่าผมคือศัตรูของชาติเขาด้วยนะ ทั้งๆที่แต่ก่อนเขารักผมมากเลยคนนี้ใส่แว่นเนี่ย เฮ้ยเขาเป็นคนที่ดีมากสำหรับประเทศเขา เขาควรจะได้รับการยกย่องในประเทศเขาเพราะเขารักชาติของเขามากเลย เขาทำทุกอย่างเพื่อชาติของเขาแต่หมอนี่ล่ะ <laughs> ต้องรีบไปไวๆเพราะมองแล้ว เดี๋ยว อ๋อประทานโทษ <laughs> ผมไปเร็วละ คนนี้อีกคนหนึ่งเงียบ เหมือนเป่าสาก เป็นคนไปเซ็น เอ็ม โอ ยู สี่สาม ไปรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนมานี่ไงแผนที่หนึ่งต่อสองแสนนะ มีหมดเลยนี่ไปรับเอกสารเข้ามานี่หนึ่งต่อสองแสนเขียนชัดเจนเลยผูกพันเป็นกฎหมายระหว่างประเทศ นี่ไง เอ็ม โอ ยู สี่สาม ต้นล่าง เอ็ม โอ ยู สี่สาม สารถะเราจะ แล้วมีข้อความแบบสวยหรูมากเลยนะทั้งสองประเทศไม่ประสงค์จะให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็น เป็นฝ่ายที่เสียดินแดนอ้าวแล้วกูล่ะทุกวันนี้กูเสียดินแดนให้มึงนะ ถูกไหม เอ็ม โอ ยู สี่สาม เป็นเอกสารที่ใช้ไม่ได้ สำหรับคนไทยแต่ใช้ได้ดีสำหรับเขมร นี่ลายเซ็นของพระท่านที่อนุมัติไป เอ็ม โอ ยู สี่สาม หน้าตาเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าบันทึกความเข้าใจ อาจารย์ปานเทพบอกว่าเรียกว่า เอ็ม โอ ยู แปลว่าหมู หมูสำหรับ <laughs> หมูในอวยสำหรับชาวกัมพูชาก็ได้แก่ เอ็ม โอ ยู สี่สาม ผมเคยบอกว่า เอ็ม โอ ยู เถื่อนและแผนที่เก๊แต่เดี๋ยวนี้ผมกำลังจะบอกว่า มันเป็นแผนที่นอกรีดด้วย มันไม่ควรได้รับการยอมรับ แบนาหน้าตาเป็นแบบนี้ จะเกลียดจะชังมันมันก็ตายหาไปแล้ว คนนี้ควรได้รับการยกย่อง ก็คือเขาพยายามบอกว่าสันปันน้ำอยู่ที่ขอบหน้าผา เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเราจะมีปัญหานะที่ตาเมือนทมมีข้าราชการรู้ดีสันปันน้ำต้องเอาสันปันน้ำเลยนะอาจารย์ต้องเอา จี พี เอส มาวัดสันปันน้ำโคตรพ่อโคตรแม่เราเลยนะ แต่บันทึกวาจาไปดูนะบันทึกวาจาที่ทำเอาไว้ระหว่างสองท่านนี้ บอกว่าสันปันน้ำนั้นอยู่ที่ขอบหน้าผา พี่น้องจดจำไว้เลยนะสันปันน้ำจะเอามาเมื่อไหร่ในเอกสารหนึ่งเก้าศูนย์สี่นั้นเนี่ยหมายความว่าให้มีเขตแดนที่ขอบหน้าผาเท่านั้น
ใช่สิน้ำไหลไปน้ำไหลทางนู้นทางนี้มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
เห็นไหมคุณป้ายังรู้เลยคุณป้าไม่ต้องไปเรียนอีตันไม่ต้องไปเรียนออกฟอร์ด เอ็ม โอ ยู ก็มีพัฒนาการมาจากวันที่เก้ามิถุนาสี่สามมาถึง เอ็ม โอ ยู สิบสี่มิถุนาสี่สามมาถึง ซี โอ อาร์ สี่หก ทุกอย่างใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนหมด ผมไม่มีเวลาพูดเจ็ดคนแล้วล่ะแต่ถ้าพวกนี้มายังฝากความหวังได้ไหม แผ่นดินของใคร แผ่นดินของกู ผมต้องจบแค่นี้ก่อนนะครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์เทพมนตรีครับ ขออนุญาตไปอย่างเร็วนะครับ รายนามผู้บริจาค ในช่วงนี้นะครับคุณจินตนา บริจาคให้ เอ เอส ที วี ห้าร้อยบาทให้กองทุนเขาพระวิหารห้าร้อยบาทนะครับ คุณปิ่นเพชรนามมาบริจาคให้ เอ เอส ที วี ห้าร้อยบาททวงคืนพระวิหารห้าร้อยบาท เฮียตีนะครับบริจาคให้เขาพระวิหาร หนึ่งพัน บาทครับ คุณกาญจนาเสงี่ยมพุทธกุลบริจาคให้กองทุนเขาพระวิหาร ห้าพัน บาท คุณสมรพันธมิตรท่าพระบริจาคให้ เอ เอส ที วี หนึ่งพัน บาทนะครับ ลำดับสุดท้ายนี้นะครับ ขอเชิญอาจารย์วีรพันธ์มาลัยพันธ์ได้อธิบายหลักฐานความเป็นมาทางประวัติศาสตร์และโบราณคดีของปราสาทพระวิหารและภูมิหลัง ของเขตแดนไทยกัมพูชาจากอดีตถึงปัจจุบัน และรวมทั้งกรณีเจ็ดคนไทยถูกลักพาตัวด้วยนะครับเชิญอาจารย์วีรพันธ์ครับ
ขอบคุณมากครับ คือความจริงเรื่องที่ผมจะพูดวันนี้นะฮะขออนุญาตชี้แจงนิดว่าในฐานะที่ผมเป็นนักโบราณคดีเนี่ยนะฮะ ผมไม่มีหน้าที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์พฤติกรรมของนักการเมือง นะแต่ผมมีหน้าที่อย่างเดียวคือต้อง ส่งข้อมูลให้กับพี่น้องชาวไทยและส่งข้อมูลให้กับทีมงานของเราครับ เรื่องที่ผมจะ ส่งข้อมูลวันนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ การสูญเสียดินแดนซึ่ง เราสูญเสียตั้งแต่ทางด้านตะวันออกของเขาพระวิหารนะครับเรื่อยไปจนถึงเขาพระวิหารและที่ภูมะเขือแล้วก็เรียงลำดับไปตามชาย ตามแนวชายแดนเนี่ยโดยตลอดเลยโดยภาพของผมเนี่ยจะเป็นภาพที่มันเป็นภาพเคลื่อนไหวเร็วมากและบังเอิญเกิดข้อขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อยคือเนื่องจากเครื่องของผมนี่ มันเป็นเครื่องแมคอินทอชมันไม่สามารถจะรับกับเครื่องฉายได้ผมเลยต้องโยงเอาไว้เข้าเครื่องของอาจารย์ปานเทพนะครับแล้วก็เราพยายามจะพากอย่างชนิดที่ให้ทันกับภาคก็แล้วกันครับ ลองขึ้นกรุณาหันจอให้ผมดูนิดแล้วกันครับครับขึ้นภาพต่อไปได้เลยครับ ครับ ภาพแรกนี้เป็นเรื่องของการเสียดินแดนซึ่ง เรามีการสัมพันธ์กับ สนธิสัญญาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าศูนย์สี่ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดนะครับ พื้นที่ที่เราเสียนี่จะเห็นว่ามันเป็นสองสีคือสีแดงสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ ต่อไปเรื่อยๆไปเลยตามปล่อยปล่อยเข้าไปเรื่อยๆครับ อันนี้จะเห็นได้ชัดเจนว่าเราพอเสียพื้นที่แล้วนี่เราก็มีแผนที่ที่ฝรั่งเศสทำขึ้นมานะครับไอ้ที่ที่ใช้ก็คือแผนแผ่นเมื่อกี้ครับเอามาขยายให้ดูก็จะเห็นว่าแผ่นนี้เนี่ยไอ้เงาดำๆข้างล่างเนี่ยมันเป็นสันปันน้ำชัดเจนแล้วนะครับแล้วก็ปรากฏเราถูกโกงก็เป็นเส้นเหลืองๆข้างบน พื้นที่ที่เราเสียเนี่ยจะเห็นว่าที่เป็นไฟลุกอยู่นั่นนะฮะตรงนี้เป็นจุดที่เราเสียอย่างไม่ไม่น่าจะเสียเลยนะเกือบสี่สิบตารางกิโล พื้นที่บริเวณนี้นี่นะครับน่าจะต้องมาคุยกันแรงๆเลยมันคล้ายๆกับตรงนี้ครับคือว่าเขมรอพยพเข้ามาครับพออพยพเข้ามาแล้วก็งอกล่ากไม่ถอยออกไปพอทหารแผนที่ไปทำก็เลยเข้าใจผิดก็เลยทำแผนที่ยกดินแดนบริเวณนี้ให้กับเขมรไปเรียบร้อย นะฮะเป็นเรื่องที่ต้องพูดกันบริเวณภูแมนเนี่ยนะครับ ต่อไปก็ลองไปดูหลักฐานที่สำคัญนะครับว่าบริเวณเขาพระวิหารนี่เราเสียอะไรบ้าง อันนี้เป็นเส้นเขตแดนที่เราจะต้องควรจะรักษาไว้ตามขอบเส้นสันปันน้ำนะฮะปรากฏว่าทางซ้ายมือคือภูมะเขือเนี่ยนะครับพวกเขมรนี่พอเผลอก็ แกยก ยกกองทหารขึ้นมาตั้งค่ายครับ พอตั้งค่ายไว้แล้วก็งอกลากมาจนทุกวันนี้นะฮะประเดี๋ยวจะดูว่าฤทธิ์เดชของพวกนี้เป็นยังไงบ้าง บริเวณพื้นที่ทางด้านซ้ายเนี่ยนะที่บริเวณภูมะเขือเนี่ยนะที่เห็นเนี่ย เวลานี้เขมรนี่ยึดพื้นที่อยู่ห่างจาก ขอบหน้าผาเนี่ยมันเป็นพื้นที่แคบๆครับประมาณสักห้าสิบเมตรจนถึงสองร้อยเมตรเนี่ยนะครับแล้วก็ตรึงกำลังประจำหน้าอยู่กับเราผมก็เคยไปถ่ายรูปกับเผชิญหน้ากันอยู่ในระยะที่เขาก็เขม่นเรามากเลยนะครับ ปรากฏว่าพื้นที่บริเวณนี้นี่ ตรงสำคัญที่สุดเลยคือตรงปลายไอ้ยอดอันนี้นะครับคือเป้ยตาดีเนี่ย โดยความถูกต้องแล้วแผนที่ของเราเนี่ยนะครับควรจะมีพื้นที่ที่มีขอบ หน้าผาเนี่ยนะครับเป็นขอบชายแดนของเราแล้วก็ไอ้เส้น แดงๆที่กรมแผนที่เขาทำเอาไว้นะควรจะเลิกได้แล้วส่วนไอ้สีเขียวๆที่เป็นพื้นที่เขาพระวิหารตัวปราสาทเนี่ยนะฮะเราก็ต้องมาตกลงกันก่อนว่าเราจะให้อยู่ในสภาพจำยอมหรือเปล่าถ้าจำยอมจะจำยอมแค่ไหนอย่างไร ต่อมามาดูแผนที่อื่นๆที่เกี่ยวข้องนะฮะโดยเฉพาะที่ภูมะเขือเนี่ยครับอันนี้พวกเราที่เป็นพี่น้อง ที่รักชาติครับอ่าเอาก็แอบส่งมาให้ต่อไปเรื่อยๆนะครับพื้นที่บริเวณภูมะเขือนี่นะครับจะพบว่า พวกทหาร กัมพูชาเนี่ยแกยก เครื่องไม้เครื่องมือขึ้นมา ต้องใช้คำว่าอย่างน่าสงสารทีเดียวครับเครื่องไม้เครื่องมือที่แกยกขึ้นมาเนี่ยนะจะมองเห็นพวกเสาอากาศวิทยุขนาดใหญ่แล้วก็พวกจานเรดาร์นะซึ่งสามารถที่จะตรวจจับ พวกยานพาหนะของเรา ที่บินผ่าน เมื่อกี้นี้อาจจะต้องขัดคอกันเองนะฮะเราบอกว่า ของเขมรเนี่ยเป็นศูนย์ของเรามีร้อยลำแต่ระวังนะมันมีจรวดแซมอยู่แล้วมันก็ยังมีไอ้พวกนี้อยู่ด้วยเพราะนั้นเวลาที่เราบินผ่านเนี่ยมันปล่อยแซมมาหาเรานี่เราก็คงเสียเสียนักบินเสียเครื่องบินนะครับ เพราะนั้นจุดพวกนี้เนี่ยเป็นจุดอันตรายมากเลยระหว่างนี้ที่เขาใช้ในการสื่อสารอยู่แต่ผมก็ยังอุ่นใจที่ท่านพลเรือโทประทีปนะท่านชี้แนะเลยนะฮะว่าพิกัดพวกนี้ทางทหารเขารู้อยู่หมดแล้วถ้าหากว่า จะเรียกว่าวินาทีไหนที่เกิดเรื่องขึ้นมานี่พวกนี้โดนปืนใหญ่ก่อนเลยนะพวกที่อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแน่ ครับ นี่ลองดูความน่าสงสารเขาครับที่เขาขึ้นไปนะไม่มีถนนขึ้นไปนะใช้สลิงชักลอกขึ้นไปที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยนะแล้วต่อมาเนี่ยก็เป็นเรื่องความยุ่งยากของแผนที่ของเรา ของเรามีแผนที่อยู่สองระวางคือ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด และก็เจ็ดศูนย์หนึ่งแปดเนี่ยนะครับปรากฏว่าเกทั้งสองทั้งสองแปลงนะครับทั้งสองแผนที่มันต้องแก้ไขคือไอ้ทางซ้ายนั่นเกอย่างคืออันนี้ไปด้านนี้นะไปยกให้เขมรไม่เข้ามาอยู่ ส่วนไอ้ทางขวานี่นะฮะพอแก้เป็น แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด แล้วเขมรมันก็ไปอยู่ได้ แล้วก็ที่ตลกนะคือบริเวณ ที่เราเรียกว่า ผาหมออีแดงนะฮะหรือว่าพื้นที่ที่เป็นอุทยานแห่งชาติขึ้นสีแดงๆอยู่เนี่ยครับบริเวณนี้นี่ความจริงเนี่ยถ้าพูดอย่างที่บอกว่าเอาเอาเอา เอาเอาเครื่องมือไปวัดกันแล้วเนี่ยมันเป็นของเขมรไปแล้วแต่เรายังไงไม่รู้ไปยึดคืนเอาไว้ครับไม่ยอมปล่อยให้เขา ก็ก็สรุปแล้วแผนที่ไทยนี่ไม่มีเกณฑ์อะไรหมดเลยครับและที่หนักหนาไปกว่านั้นเลยนะฮะลองดูพื้นที่รอบๆเขาพระวิหารนี่ต่อไปเลยก็ได้ครับ ปล่อยรูปที่ให้เห็นว่าเขมรมีการก่อสร้างเนี่ยเยอะแยะมากมายเหลือเกินครับต่อไปเลยครับอาจารย์ การก่อสร้างของเขมรเนี่ยนะครับพบว่ามีการก่อสร้างหนักที่สุดเลยเครื่องไม้เครื่องมือที่เอามาใช้นี่ไม่ทราบว่าได้จากประเทศมหาอำนาจชาติใดนะฮะรถ รถที่เอามาใช้เนี่ยนะฮะมันไปของมันเองก่อนครับประเดี๋ยวประเดี๋ยวพอจบแล้วไปเองครับ อันนี้เป็นแนวประจันหน้าแล้วจะเห็นพวกบังเกอร์นักเรียนบริเวณชายแดนนี่ต้องคอยซ้อมรบคอยวิ่งเข้าไปอยู่ในบังเกอร์ นะแล้วก็อันนี้ก็จะมีพวก กิจกรรมต่างๆแล้วกันมีการต่อต้านมีการ ก่อสร้างต่างๆของพวก กัมพูชาเนี่ยในระหว่างนี้ที่น่าสนุกที่สุดเลยเนี่ยเมื่อวันที่ห้าธันวานี่เองเขาเอา ทีมงานนะฮะเชิญพวกต่างชาติขึ้นไปดู แล้วก็พยายามจะตีตั๋ว ขายกับพวกเรา ลองมองไปทางทิศตะวันตกนะฮะบริเวณปราสาทตาเมืองธมเนี่ยครับอันนี้ถัดจากเขาพระวิหารภูมะเขือก็มาถึงบริเวณตาเมืองธมเนี่ยนะครับจะพบว่าเป็นพื้นที่ที่เราก็ เจ็บปวดอีกแล้วนะครับ คือว่าเขมรนี่มันเอ่อเอาหลักมาปักแล้วก็เราก็ทำท่าเหมือนจะยอม เพราะถัดจากตาเมืองธมลงมาทางใต้นะครับก็มาถึงพื้นที่ที่เกิดเหตุตอนนี้ครับช่วงนี้ตอนนี้มันจะค่อยๆไปไม่เป็นไรครับไปของมันเองจะเห็นว่าพื้นที่บริเวณนี้เนี่ยนะครับเราตกลงกันว่ามันมีหลักเขตอยู่สองพวกคือพวกที่ยอมรับแล้วเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็พวกที่ยังไม่ยอมรับเป็นสีแดง เพราะนั้นไอ้พื้นที่สีแดงเนี่ยมันอยู่ในเขตซึ่งคนไทยเดินเข้าไป นะแล้วก็รัฐบาลมาพูดจะเรียกว่าโมเมพูดว่าเดินเข้าไปในเขตกัมพูชา นะบริเวณนี้นี่จะเห็นว่าเดิมเลยนี่มีการ บันทึกด้วยวาจาโดย กรรมการเขตแดนไว้เนี่ยชัดเจนนะระหว่างหลักเขตแดนบริเวณนี้นะครับแล้วก็เส้นสีเหลืองนั่นควรจะเป็นพื้นที่ซึ่งของเป็นของประเทศไทยส่วนไอ้เส้นสีเส้นสีแดงตามแนวไอ้คลองลึกน่ะนะฮะอันนี้คือเขมรเขาเคลม แล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะยอมเขาตลอดเวลาเวลานี้เขมรเขาเคลมสีแดงไว้ อันนี้ก็เป็นหลักเขตที่อาจารย์เทพมนตรีส่งมาที่น่าดูมากคืออันนี้เป็นแผนที่ของกัมพูชาซึ่งไม่มีหลักเขตแดนระบุแต่ของเรามีหลักเขตแดนระบุเรียงชัดเจนเลยนะฮะสีน้ำเงิน อย่างเมื่อกี้นะคือสีน้ำเงินทั้งสองฝ่ายยอมรับและสีแดงนี่ทั้งสองฝ่ายไม่ยอมรับเราก็มาลองเทียบดูกับมาภาพถ่ายจากดาวเทียมของ Google นะฮะผมได้ตรวจสอบภูมิประเทศแล้วตรงกันเป๊ะเลยออกมาเนี่ยครับก็พบว่าพื้นที่ของเราเนี่ยนะจะมองเห็นสีแดงๆข้างล่างซ้ายเนี่ยคือบ่อน้ำที่อยู่ในเขตพื้นที่ของไทยแล้วก็บริเวณนี้นี่นะครับก็มีไอ้องค์กร Google เนี่ยนะครับพยายามจะมาลากเส้นเจ้าขี้เจ้าการแต่ในเส้นที่เห็นนี่จะเห็นว่าลากหยาบๆคือเป็นเส้นที่ ลากผ่านตรงไปเป็นเส้นตรงไปเลยก็แล้วกันเนี่ยนะฮะซึ่งมันไม่ถูกข้อเท็จจริงนัก แล้วเรามาดูในความ ถูกต้องแล้วกันนะฮะด้านบนนี่รู้สึกจะตรงหน่อยไม่ค่อยมีปัญหาด้านบนเนี่ยนะฮะจะใช้ได้แต่ด้านล่างนี่ใช้ไม่ได้เลยเดี๋ยวลองดูนะครับ เราตรวจสอบพบว่าอันนี้เป็นแนวรั้วที่กั้นเนี่ยนะครับไอ้แนวรั้วที่กั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีถนนสีเพนอยู่ข้างบนและแนวรั้วเนี่ยมันจะคดไปคดมาเนี่ยนะครับตามภูมิประเทศซึ่งเป็นพื้นที่นาของคนไทยปรากฏว่าพอพวก Google มากั้นนะครับอันนี้จะเห็นนะฮะเป็นแนวคดนะฮะตามความเป็นจริงที่ผมเช็คความถูกต้องออกมาไอ้สีแดงเนี่ยเส้นสีแดงนี่เป็นความถูกต้องปรากฏว่าพอ Google มากั้นจะกั้นตรงไปเลยและข้างล่างเนี่ยที่มันเจ็บเจ็บปวดมากคือพวกกัมพูชาพอมาอยู่มันก็